แจแล้วแม่นบ่หนึ่งหนึ่ง ว่าเพิ่นนี่ค่อนข้างแข็งนะครับ
พอดีพอดี
ผลไม้หลากไม้แต่ละอย่างนี่
เนี่ยเอาอีกแล้วไอ้วินอุ้ย อ้าวบ้านนี่
โอ้ยสนนี่มาบาน
อุ้ยบุน่ะ
โอ้
อิหยังล่ะ
แล้วนะครับนี่
จ้ะ
หอยขมหอยจูบ สวัสดีครับผ
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพอกับน้องหนึ่งกับไอวินนะจ้า
ม สวัสดีพญาเมียพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสวัสดีซี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพอกับบานวินนะครับนี่ไฮยีน่านะครับวันที่เท่าไหร่หนึ่งหนึ่งมื้อนี้
เหมือนนี่ก็มาพอกันได้วันพุธเนาะจ้าตรงกับวันที่ยี่สิบหกจ้าเดือนกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า
วันนี้เฮามาหน้าน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้า
มาหาไล่มองมาหาเบิ่งหอยแล้วก็มาเก็บเบิ่งผักที่ปลูกไว้น้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้า
สิได้สิมานอย่างเนี้ยนะครับมื้อนี้ไปครับไปลุ้นกันเบิ่งครับ
ป้าจ้า
นี่แหละนะครับที่นำอุปกรณ์เฮามีหยังแหน่น้องหนึ่งมามื้อนี้
กระตาจ้ะคู่ทั้งแล้วก็มองจ้ามันนี่
มองหรือว่าขายนะครับ มันมันแหนมเลยครับมองที่แปลว่าขาย นะครับสิลองใส่เบิ่งนี่นี่แหละ จักมีใหม่มีตอกไว้ลังหนึ่งนี่นี่นี่
บ่ท่านได้เคยใส่จักเทื่อได้เนาะสิลองเบิ่งหน่อยวินเนาะเพราะว่าน้ำเพิ่นก็เริ่มบกไก่ละลายวินไก่แล้วน้ำบกแล้ว
แม่น ใส่มองไว้จังสิงมเบิ่งหอยนำนะครับแล้วก็จังสิพามาเก็บเบิ่งผักอยู่นี่มื้อนี้มีหยังเนี่ยเนาะ
จ้ะ
จะได้ลงเขี่ยเบิ่งหมองซะก่อนหนึ่งหนึ่งนี่
แม่จะทำไม่ร้ายนี่ใส่บ่ได้เด้เนาะไอ้วินเนาะ
เอาขุลงไปนำมาคามีหอย
มีเถละน้องหนึ่งว่ะ หุ้มหอยไปในโตเลยบ่
แม่ โอ้ต้มกิโลมจะนอนหนึ่ง
มีแล้ว เป็นจะได้เป็นตาใส่ได้บ่ใส่บ่ได้กะ บ่ใส่ได้ไอ้วิน
ได้อยู่ดอก ใส่เป็นน้ำปังโอ้ยหอย
หอยหลายแห่งมา
โอ้หอยจูบเต็มดีเลยหนึ่ง
นั่น
หนุ่มเอาแต่หอยนี่บ่
น้องนึงย่านพอเอาไหมลงหลายเดี๋ยวนี้
<laughs>
อุ้ยไอ้วิน
ตัวนี้หอยเชอรี่อันนี้เป็นหอยจุบนะครับ
หอยคืออ้วนแท้ อุ้ยแบบใหญ่
หอยขม พอดีมันอยู่ตลาดแรงตลาดหนึ่งหนึ่ง พูด
อืมพูน่ะอุ้ยหอยอันหอยตาแดงๆนี่อ้วนแห้งได้ไอ้วิน
ก็เอิ้นหอยตาแดงบ่
แม่น
หอยตาแดงกับหอยตาขาวนี่ได้เสียบกันตรงนี้
ตาขาวแนวได้เนาะบ้าน
<laughs> เดี๋ยวหอยขี้ยานที่หอยตาขาว
งมเบิ่งบอกหอยนี่บ่ไอ้วิน เพราะว่าไม่อยู่หันสิหลายนั่น
มาเบิ่งมาเบิ่งใจเป็นน้ำหน่วยหอย
จ้ะ ปุ้ย
เหลือกเอา
ปูนปูนไอ้วินอยู่ทางสวนใหม่พุ่น
นะครับ
มีแต่หน่วยใหญ่
เปิดทางไปนำ
เอาคู่ไปนำเลยเด้อลงบ่ได้เลยทางนี้ ผมไปเรื่อยๆเนาะ
แบบเปิดทางไปนำพอดีแล้วนะมึง
เอา ใส่หมองไปก่อนหน่อยวินเนาะ
ใส่ไปเลยครับ ก็จะใส่แป๊ฟังอยู่นะเพราะว่าเลิกน้องนึง
โอ้ยลงลงไปที่แรกเพียงขาอยู่บ้าน <laughs> ไปหอนหันลุบบุบหลด
ใส่แป๊ฟังไปเลยนะครับ
เพราะว่าเวลาเขาโยมหอยก็ถือเป็นการไล่ไปในตู้เนาะ
นี่ จังเอาคู่มาน้ำกวนเนี่ยน้องนึง
จ้ะ ใส่ไปสุดเลยบ่
สุดเลยนะน้ำฟัง
ฮะ จะสิได้มาลุ่น เทิงบอกหอยเทิงมองพร้อมกันหมดแล้วเนาะจ้ะเนาะ ใส่ไปโจนสุดหมดแล้วจ้ะ ใส่อ้อมเลยจ้ะ อ้อมทั้งขางเอา สิเป็นจะได้เนาะมองนี่เนาะ แต่ว่าบอกหอยนี่สิได้แน่นอนอยู่หน่อยวินเนาะ
มองนี่สามเส้นนะครับมองเส้นเดียวบ่ได้มาน้องหนึ่ง
มองปลาซิวไปแล้วมาตอนนี้เป็นมองปลาซิวอยู่แต่ว่าจะเป็นปลาซิวเขาใหญ่แล้วก็ปลาขาวหน่อยวินเนาะ
เป็นปลาขนาดใหญ่เติบเลยครับ ขนาดปีงแล้วน้องหนึ่งเนาะ
แมนจ้ะ
ฉันมีปลาถือครับ
<laughs>
ข้างก็จะปล่อยเลย
คันมานบ่ไอวิน
ขันมาน ใส่ข้างคืนไว้เป็นไงน้องหนึ่ง
ฮะไอวิน
ยังนี่
บ่แม่นมานหรอบ่ ลุดบ่ เอาเอาแม่ไอวินเอาแม่
เอาไปนี้ก่อน
หมานแล้วได้นั่นเอาหมานขึ้นมาก่อน <laughs> โอ้โหติดแล้วหมานแล้ว
พอ
ไป
อยู่ที่ว่าหนึ่งหนึ่ง
ไปเบิงเบิง ได้หมานตัวนั้นคันอยู่ได อยู่บ่ล่ะ โอ้อยู่อยู่อยู่นั่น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 โอ้โอ้อยู่บ่เนอบาทนี่
เอ้า หลุดมือละ
โอ้ย <laughs>
อ่ะหาตัวใหม่
ถ้าตัวใหม่มันมาติดเนาะ
งมหอยไปนำ
จ้ะ
แต่ละคู่หนึ่งหนึ่ง
อยู่พี่อยู่พี่มาเอาพี่ บาทนี่ทำการโต
กำลังเลยอ๋อหนึ่ง
บ่แม่กำลังเด แค่สิว่าตุ่มหรือแจว ยกใบอันนี้ขึ้นเบิ้งไอ้วิน
ใบปาล์มอยู่วะ
แมน อุ้ยพุ่นน่ะ
โอ้
อีหยังล่ะ
เกิดงู
โอ้ แต่ว่าหลายแห้งเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเจอหมองนี่หนึ่งหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพุ่นน่ะ อุ้ยจ้ะ
คุณน่ะ
เห็นบ่เห็นบ่พุ่นน่ะ แม่แต่บอกหอยล้วนๆเลยจ้ะพี่
เวลางูไอ้ปลายอย่างนี้มัน
อู้ตัวใหญ่นะผมเนาะ
ตัดเตีย
เออสร้างเพื่อเถอะ
อ่ะลงไปแล้วละ
จ้ะนี่นี่ไอ้วินเอาฟังนี่นี่ เห็นบ่นี่พี่พี่ฟังพี่
เดี๋ยวหนึ่งให้งูมันไปกัน
<laughs> ตกใจเล็กหน่อย
นี่นะครับ หาน้ำใบ ใบปาล์ม
ฮือหลายค่ะเคือจ้ะ นะ
ได้ก็บ่ฮู้จักสิเก็บแล้วไปมาหนึ่ง
ไอ้วินคู่นี้ล่ะ
ว่าแม่นเห็ดเพาะ
เฮ้ยผีไอ้วินทั้งเทิงแนมทั้งเทิงก่อน
คือว่า
เอาทั้งเทิงก่อนแน่นี่พุ่นโคโลเคเลียอยู่พุ่น
อันนี้อันนี้เลย
อุ้ยมันสิหน่วยหน่อยลงน้ำเด้
ว่ามันตรงไข่มดแดงหวาน ยังเลือกเอา เห็นเห็นตรงนี้
พุ่นน่ะอุ้ยเต็มเลยพุ่นไปหอด ปลายเลย ตกหลอดป้อมแปมป้อมแปมอยู่
นี่ครับเก็บผลผลิต
อุ้ยเอาแต่น้ำใบปาล์มนี่ก็คักแล้วนึงว่ะ
แม่น จำสิกินเนาะน้องนึงเนาะ
แมน
นี่ก็ เป็นวันพระใหญ่นำเด้อครับก็บ่อยากไปป่าไปเขาไปไหนเนาะน้องนึง
เป็นจะได้บาทนี่มีหอดปลาไอ้วิน
เห็นไหมฮะ
เฮ้ย
เป็นงานเลย
เทิงหอยหน่อยหอยใหญ่เลยเนาะตัวนี้เนาะหลายแฮง
นี่
อู้ไอวิน มีรอกขาบเจ้าของเพิ่นพร้อมเด้
<laughs> ครับงูแดงแดงแหเนาะ
แม่น
นะครับ
เออ ตัวนั้นน้องนึงยกแล้วเด้อตัวสังหนาน
ยกแล้วหรือวะ
ยกแล้วแล้วตัวนั้น นี่ล้างงมเอาทั้งไตเพิ่นบัดนี้
อ่ะก็สิประมาณซ้ำนี่แหละครับคือสิพ่อกินอยู่จังแปลพักบัน
จ้ะ ไล่ บุ้ย เพียงคอ
เสกบึงมองกัน
ไปจะได้มอง ไปตาได้พิงอยู่บ่อยวิน
ปลากระเดิดแล้วหนึ่งหนึ่งสิหลายเห็น
นั่น
โอ้ปลาดุกก็มี
เน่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 
เอาไปนี้ก่อน
คือเอาเอาเอาอย่าฝ่าไปเสียกเพิ่นไล่ไล่เพิ่นแล้วก็ขึ้นไปเอาผักทาเนาะ ปะ
ผมขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ น้องหนึ่งจะพามาเก็บฟักทองบ่
ไปเอาบักอื้อก่อนจ้า
หรือว่ามะอึนะครับเนาะ มะอึฟักทอง ทางนี้ก็บวบมีบ่น้องหนึ่งบวบ
บวบบ่ทันมีไอ้วินเครือเพิ่นงามงามเด้
พอเพิ่นก็มาเก็บอยู่เรื่อยนะครับ
เก็บไปแกงปงแกงปลาเนี่ยน้อยวินเนาะ เก็บผลผลิตแล้วไอ้วิน
นะครับหน่อยนึง
พูดนะ หลางหลายพี่เบิ่งที่ละพู รับรองว่ากระตาหนึ่งนี่บ่พอใช่นายวิน
แก่แล้วแม่นบ่น้องหนึ่ง
แย่แล้วว่ามีหยังไดเอาไปทดสอบแล้วได้นี่ไอ้วิน
นี่ นี่ก็ประมาณหน่วยละยี่สิบบาทนะครับ
เอาไปหนึ่งแล้วเอาไปหนึ่งร่องมึงล่ะ
น้ำบานเท่านี้ครับ
ตัวนี้บ้านแก่ว่าไอ้วินโป๊กไว้ก่อนเนาะ เอาแต่หน่วยใหญ่ๆพุ่นเนาะพี่พี่ ตัวนี้ได้ละ ขึ้นดีคุณ
นี่นะครับ นะมาน้องหนึ่ง
เอ้ ย
เอามีดแหลมตัดเลยมัน
นี่ ทั้งผีไอ้วินทั้งคักแห้งบาดนี้หน่วย ตายกินตาละว่าก็สอบทั่วบ่เสือ บอกแล้ว โอ้ย จังไดบาทนี่ นี่ถ้าหมกบวบด้วยนี่วิน ยังอีกหมากหนึ่งอยู่เลย
เอาเอากองไว้ก้อนหนึ่ง
ยังอีก ยังอีก
เอามาไว้โฮมซะก่อนเฮาจังไปเฮารวมเทื่อเดียว
นี่จ้ะ
จึงหาแนวมาใส่
ยังเอาแนวมาใส่อีกเพราะว่า ผักแห้งเนาะ โอ้ย
ส่วนทางผู้น้อยบ่ทันแก่นะครับมามีแก่เครือเดียวนะครับนี่ จะไปเอา หมักน้ำเต้าประมาณ
เครือเดียวกับคักบางน้ำเต้านี่น้องเบอร์สามตา
<laughs> เก็บออกไว้สักก่อนหนึ่ง
โอ้ย เอาก่อนนะวินเลย
เอาไปปลูกไว้น้ำปลาน้ำเขาก็ได้นะครับยามฝนนี่
เป็นคือกันนี่ไงวิน
แม่นช่วงสิเบิดฝนนี่นะครับ
เป็นอะไปถาเบิ่งบักน้ำเต้าเฮาสิมีจักตามื้อนี้
นี่ตาหนึ่งเอาไปนำหนึ่ง ไป
หลายครับ
อยู่นำกันนี่
ก็นึงนึงเก็บไปมื้อนั้นหน่วยใหญ่ๆบ่แก่เด้อจ้ะเอาไปหนึ่งเบิ่งอยู่ ไม่แก่
ได้ปูได้ปลานำกันหนึ่งใช่กันนะครับ
แม่นจ้ะ
เห็ดน้ำพริกก็ได้แจ่วบอง ปีงปลาขึ้นนะครับขันมาน ต้มหอยหรือออมก็ได้ครับ ดอกก็ยังมีได้ครับบือแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้เก็บให้เบิ่งนั่นหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ก็สิพาเก็บ
เพราะว่าสิได้เอา
หมากเพิ่นเลยครับ
หน่วยเพิ่นเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
มึงที่ไหลวินโซหน่วยเพิ่นหลายขนาดเด้
นะครับ
ต้นเดียวนี่แค่ตาบุนี่
ปลูกแบบบ่ได้ใส่สารเคมีเลยนะครับนี่
รดน้ำใส่ปุ๋ยเนาะ
ลักษณะหน่วยเพิ่นช่วงนี้ยังน้อยๆนี่ยังอ่อนอยู่เลยครับนี่
จงก่อนเนาะต้นน้อยวินเนาะ
แม่น ไปให้หนึ่งๆเก็บไปเรื่อยๆพุ่นละครับ
ตรงนี้เบิ่งอีกเด้
นำไปนำครับ
ขุนทั้งขุนก็คัก
ขัวเพิ่นนี่ค่อนข้างแข็งเลยครับ ต้องใช้มีดนะน้องหนึ่งเนาะ
เมียนจ้ะ
เดี๋ยวเปิดหาให้กันด้วยครับ
เปิดเปิดได้วิน
เพราะว่า
คนงามเนาะ
เพิ่นอยู่ใต้ใบนะครับ คันปล่อยไว้แก่ทิ่มก็
เอาไปนี่ครับผู้เพิ่นอันถ้าผู้ขายเพิ่นก็ได้ขายดีแต่นึงๆนี่เอาไปย้ายพี่น้องน้ำหน่อยพี่น้อง
แม่น บางเทื่อก็ขายกันแหละครับ
บางเทื่อก็ขายกับเพิ่นซื้อแต่ว่าส่วนมากก็แม่อีดอก
ไปไปเบิ่งเครือเพิ่น
สิได้พอสองตาบอมัน
นี่เพิ่นบักอื้อก็มีกันนะครับ มีหมากบ่อยู่นี่
มันก็เป็นเนาะวินปลูกนี่
เป็นปลูกรุ่นบ่ นี่นะครับ
พี่
เพิ่นกำลังเป็นหน่วยน้อย
มะนาวพี่คัก พอดีพอดี
ผลไม้หลากไม้แต่ละอย่างนี่ก็เป็นน้ำข้นปลูกคือกันได้ครับเรื่องเถื่อคือผู้เฒ่าเพิ่นว่า ผู้ปลูกดกปลูกบ่ดก คือกันกับข้าวโพดครับผู้ปลูกบอง
โอ้ น้องนึงเคยปลูกอยู่ได้วิน ว่าไม่แควได้หน่อย เขียวห่างเนาะ
นี่อีกบ่หนึ่งหนึ่ง มาเก็บไปเรื่อยๆเด้อบานสิลงไปเบิ่งหม้องบานนี้
หลังจากเก็บ
พักแล้วเนาะ
พักแล้วเนาะ
สิพามาเบิ่งยามมึงมองเลยครับบ่โดนได้ครับนี่
ถ้าเบิ่ง
ปลาใหญ่อย่างนี้
โอ้ยสร้างพอดี มองมองปลาสามเส้น
อ่ะลง
ฮะ
ดุนไปน้ำกันนะครับ กูไปเลยละบาน
กูขึ้นแล้วนะจ๊ะ
เดี๋ยวพอปนพอปิ่งพอแกงบ่
เป็นตาเดเอาหนึ่งใส่บักหนามอยู่บ่อยวิน
นี่เด้ปลาขาว
ฮะปลาขาวมาแล้วหนึ่งตัวละจ้ะ
มองปลาขาว
มองปลาขาวสีได้ปลายังแน่เนาะ ปลากี่เดือด
ปลา กระเดือด ต้องดึงออกมากลางๆพี่ว่าหนึ่งหนึ่ง
คือเก้าไอ้วิน เอ้ย
โอ้ เดือดหลายขนาดเด้อมื้อนี้
สิได้ปนคือสิได้ไปเฮ็ดปลาเนาะ อ้าวปลายังบาดนี่
โอ้ปลาขาว
โอ้ เอา
โอ้ปลาควายก็มียังไปปลดเอา
เดี๋ยวจังปลดเพิ่น
โอ้ปลาขาวขนาดที่การต้นนี่
นาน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  บัดสิมานตัวล่ะ ยามไปเรื่อยๆจ้ะ มันมันออกระบบปลาดุกตัวนั้น
แจ้ได้ทางหนึ่งเห็น
โอ้นอยู่ข้างในวินพุ่นละ
ผักบุ้งยังไปปลดออกอีก
จ้ะ
ปลาขาวเรื่อยๆอยู่ครับ
อ้าวมาพุ่นเดทั้งนาพุ่นเดป้ายังพุ่น
กระเดิด
โอ้ ข้าประจำสาเด้นะเดวิน
อ่ะยับมาเรื่อยๆน้องนึง
จ้า ป้ายังบาดนี่นั่นเด้ ได้ปนอยู่ได้ปนอยู่
ปลา ปลาดุก
ฮะ แผนกให้กำลังใจก็อยู่ทั้งขอบพี่ละจ้ะ เพราะว่าเลิกหนึ่งสิหยานแน่อยู่นอนน่ะขนามลึก
นี่ปลาขาวนี่
อืมปลาขาวอีกแล้ว ปลาขาวกับกี่เดินนี่เป็นเจ้าของหวังเลยนี่วิน อ่า เรื่อยๆอยู่ตอนละเนาะ
แม่น ปลาขาวตัวงามขนาด
ตัวนี้ให้งามแห้งบาดนี้ของ
ของปลาพามาที่เราเห็นหมดนะ
อุ้ยปลาดุก
ปลาขาวปลากระเดือด
ปลาดุกผอมเนาะ เออปลาขาวถือดีขนาด คนเออ
ลุกอีกแล้ว
เอาเอามันมันอุ้ยตัวนี้สวยไอ้วิน อืมยังเนาะบัดนี้
ปลาขาว
อุ้ยพุ่น เรื่อยๆได้จ้ะ เนี่ยเอาอีกแล้วพี่วินอุ้ย
โอ้โหนะ
สวยงามเนาะ เอากู้ <laughs> กู้ไปเรื่อยๆสิถือป้ายังแน่อยู่เถิงนั้น
ถือจะมองเลือกเพิ่นไปยักยอดหนึ่งหนึ่ง
แม่นบ่จักแล้วฮะถ้ารุ่นกันเบิ่งอีกหน่อยวินเนาะ
แม่น
ไก่สิแล้วพุ่นละจ้ะ อ้าวบ้านนี้
โอ้ยส่วนนี้มาบาน
คิดเดือดรุ่นร่วน
ปลาขาวปลาดุกนี่ถือแต่มองส่วนเล็กๆเนี่ยน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ยังเว้นปลาเป็นถือกวนมันก็แล่นลงว่างเลิกแล้วครับ เป็นกระยานคือการปลา
เลิกก็เลิกโพด <laughs> เอ้ยสวยงามอยู่จ้ะ
นี่แหล้วนะครับ สำหรับหมองไฮ่นาสวนผสมก็ว่าได้นะครับ เทิงๆนั่นก็เป็นไฮ่นะครับ ที่นั่นก็เป็นบ่ออีกบ่อหนึ่งนะครับ นี่ครับเป็นบ่อกันครับแต่ว่าข้องใส่ไก่ กระปลูกน้ำคู่นี่นะครับเฮ็ดลงทุนเท่เดียวจบนะครับคือจกสาจกหยังแนวนี้ ทั้งนี้ก็ไฮ่ เป็นไฮ่มันนะครับหรือสิปลูกแนวอื่นก็ได้บัดค่ายามมันบ่มีราคา น้ำเฮาก็มีอยู่สิเฮ็ดเป็นสวนแนวนี้เลยก็ได้นะครับยามแล้งนะครับผม ก็พอได้อยู่ได้กินนะครับผมเฮ็ดไว้ ทุนก็ลงทุนบ่หลายนะครับเฮ็ดทีเดียวจบเลยนะครับผม หลักแค่ประมาณ หลักพันนี่ก็ได้นะครับนี่มันจะมีทีเฮานะครับ บ่อนี่ก็บ่กว้างบ่ยาวปานใด พอดีนะครับ อาพาไปเบิ่งผลงานโดยรวมที่ได้จากไร่นาสวนผสมมาเลยนะครับมื้อนี้น้องหนึ่งก็มาเตรียมตัวถ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่านี่นะครับน้องหนึ่งก็มานั่งถ่าอยู่ หุ่มแต่
จากไห้จากหน้าเนาะจ้ะเนาะ
นี่นะครับ มาเบิ่งอันดับแรกเข้ากันนี่นะครับ
บอกหอยเฮาจ้ะบอกหอยนี่ก็เอาไปออมหน่อยพี่เนาะออมต้มก็ได้เนาะ
แม่นตัวนี้เอาออกมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับนี่เหลือต้มบักใหญ่เลยแล้วนะครับนี่
จ้ะ
หอยขมหอยจูบเฮานะครับผมแล้วก็ นี่ครับอันดับที่สองเฮา
มะอึฟักทอง
<laughs> เรียกว่าฟักทองนะครับ
<laughs> ฟักอือเนาะไอ้วินเนาะ
พุ่นนะครับ แล้วก็
เอ้ปลาเฮาก็มีปลาดุกพร้อมด้วยไอ้วิน
ปลามีปลาอย่างเนี้ยหนึ่งหนึ่ง
ปลาดุกปลาขาวเนาะ
นี่นะครับ ปลาหากระเต้มองเลยนะครับ
แม่นจ้ะ แล้วก็
มาบาน
เป
หมักหนามนะครับในหลายอย่างหลายแนวอยู่นะครับผม สำหรับมื้อนี้
ก็ถือว่าสุกมานิดหน่อยพี่เนาะหากินน้ำอยู่น้ำหนาเจ้าของเนาะ เอาแล้วนะจ๊ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องหนึ่งกับไอวินกับพาพี่น้องรอให้รอหน้าเจ้าของนี่แล้วนะจ๊ะเนาะมาหาปลาหาหอยหาผักเก็บผักน้ำสวนน้ำหัวจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถึงใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับไอวินด้วยจ้าเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องหนึ่งกับไอวินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดแต่ละมื้อเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้า พบกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาละนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมสำหรับการพามาไฮ่มานาสวนผสมในมื้อนี้นะครับผมวันพุธที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับแถมได้หลายอย่างหลายแนวนะครับเมื่อเฮ็ดกินแลงนะครับเพราะว่าออกมาก็ เที่ยงหรือหาบ่ายกว่าๆแล้วนะครับผม บ่ว่าสิเป็นปลาเป็นหอยจูบหรือว่าหอยขมนะครับ ผักก็เป็นฟักทอง แล้วก็มีลูกน้ำเต้าหมากน้ำเต้านำนะครับ หลายอย่างหลายแนว ก่อนจากกันวันนี้นะครับผมขอขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์จากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ที่ร่วมติชมแนะนำเข้ามาในรายการและก็ให้กำลังใจเข้ามาตลอดนะครับผมผิดพลาดประการใดหรือว่าตอบคอมเมนต์ช้าบ่ทันใจกราบขออภัยพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านไว้นำอีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่ขาดบ่ได้เป็นประจำขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ผู้ขาทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป จงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยหลายใดๆมากำกายสุขทางด้านร่างกายและก็จิตใจคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งขึ้นไปนะครับผมสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบพ้อกันมื้อใหม่คลิปใหม่ครับ